สวัสดีครับ สวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์สวัสดี เอ่อพี่ๆน้องๆพคลทุกท่าน สวัสดีผู้โดยสารทุกท่านนะครับ ก็ไม่ได้คุยกันนานนะครับ วันนี้แท็กซี่ไทยมีความรู้สึกว่ามีสองเรื่องนะครับ ที่ผู้โดยสารได้ถามเข้ามาเยอะ แล้วก็ ท่านพี่ๆน้องๆพคลขับรถแท็กซี่นะครับ ก็จะมีประมาณสองเรื่องหรือนิดๆหน่อยๆนะครับ เอ่อมีท่านๆสอบถามผมมาว่า บางท่านอาจจะมาใหม่นะครับ ว่าผมใช้แอปอะไรนะครับ ผมใช้สองแอปนะครับ ผม ผมใช้ ไลน์ แมน กับ กับ Grab นะครับ แค่สองแอปนะครับ แล้วก็ เอ่อถามว่าทุกวันนี้หาเงินดีไหมนะครับ ถ้าเราขับรถแท็กซี่ทุกวันนี้นะครับ ถ้าเราไม่ ใช้แอปเข้ามาร่วมนะครับ มันก็อาจจะฝืดหน่อย อย่างเช่นสมมุติเราออกรถตีห้าอย่างเงี้ย เข้าบ้านซะห้าโมงเย็นก็คือสิบสองชั่วโมงนะครับ มันเฉลี่ยแล้วผมคิดว่ามันน่าจะได้ประมาณพัน พันห้านะครับพันห้านี่เรายังไม่ได้หักอะไรนะครับ เรายังไม่ได้หักอะไรพันห้านี่เต็มที่นะท่านนะ ถ้าไม่ฟุกไปต่างจังหวัดนะครับ ก็หักแล้วมันก็เราก็จะเหลืออยู่ประมาณสี่ห้าร้อยนะครับ แต่ถ้าเรามีแอปเข้ามาเพิ่มช่วยอย่างเงี้ยนะครับ อย่างแท็กซี่ไทยอย่างเงี้ย เออก็จะมีรายได้เพิ่มเข้ามาวันละ สี่ถึงห้าร้อยบาทนะครับ ในเกณฑ์นี้นะครับ อ่าวันไหนฟุกๆก็ก็ได้เยอะกว่านั้นนะครับ ถ้าออกต่างจังหวัดก็โอเคเลยแหละนะครับ แต่น้อยมากนะครับ <laughs> นะครับ เอ่อหาเงินดีไหมทุกวันนี้ท่านใหม่มาใหม่ๆ อย่างนี้ก็ ก็พยายามดึงแอปมาช่วยนะท่านนะดึงแอปมาช่วย แล้วก็ เอ่อน้องๆถามว่าผมใช้ใบขับขี่อะไร น้องที่จะมาขับไม่ใช้ใบขับขี่อะไรนะครับ เอ่อจะเป็นใบขับขี่สาธารณะนะท่านนะสาธารณะแล้วก็ ถ้าเป็นใบขับขี่ใบขับขี่ส่วนบุคคลเนี่ยก็จะเป็นใบขับขี่ส่วนบุคคลชนิดที่สองแล้วก็มีวงเล็บทุกประเภทด้วยนะครับ ถ้าจะถ้า ถ้าชนิดที่สองธรรมดาไม่ได้นะครับ จากนั้นไปก็สามสี่ใช้ได้หมดเลยนะครับ ยิ่งดียิ่งใบขับขี่เยอะอายุเยอะยิ่งดีนะครับ จะเป็นการแนะนำนะครับ ในพี่พี่พี่พคลนะครับ เออส่วน ส่วนผู้โดยสารนะครับ ผู้โดยสารก็ได้ถามมาว่า เอออย่างที่เป็นข่าวเนาะผมก็เอาเปรียบเทียบที่เป็นข่าว สองสามวัน สองวันก่อนนะครับ ที่ว่า มันจริงไหมที่ว่าแท็กซี่เนี่ย แถวเอกมัยเนี่ยเขาเหมาแล้วก็ทุกวันนี้แท็กซี่มิเตอร์เนี่ย เขาไม่ใช้มิเตอร์กันแล้วเหรอนะครับ ใช้เหมือนเดิมนะครับ ใช้เหมือนเดิมนะครับ ในเคสกรณีที่เอกมัยนั้น เขาไม่เจตนาที่จะใช้มิเตอร์นะครับเขา เขาจะเหมานะครับเขาจะเหมานะครับ อย่างที่ผู้โดยสารเขาบอกว่าใช้เวลาเดินทางไปประมาณสิบนาทีอย่างเงี้ย เรียกไปสี่ร้อยบาทนะครับ จริงๆแล้ว ถ้าขนส่งเห็นขนส่งจับนะครับ เพราะว่าการที่เราจะเหมาได้ก็เป็นระบบ อีโก้หรือว่าเรียกใช้ระบบแอปที่แท็กซี่ไทย ไทยใช้อย่างนี้แหละ ว่าจะเป็น ไลน์แมนหรือ Grab อย่างนี้นะครับ เป็นผู้โดยสารยินยอมที่จะจ่าย เป็นผู้โดยสารที่ อยากจะใช้แอปนะครับ ถ้าท่านไม่อยากจะใช้อย่างเป็นผู้โดยสารอย่างนี้ เอ่อ ท่านโบกแท็กซี่แล้วแท็กซี่เขาไม่ไปเขาเรียกราคาอย่างนี้ แท็กซี่เป็นฝ่ายผิดนะครับ เพราะว่าปฏิเสธผู้โดยสารแล้วก็ ไม่ยอมกดมิเตอร์นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ เออ แล้วก็พี่ๆน้องๆผู้โดยสารนะครับ คือจะเรียกใช้แท็กซี่ไทยนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเป็นมีผู้โดยสารเยอะนะครับ บางทีท่านเรียกผมเนี่ยท่านอยู่รัชดา ท่านก็จะกะจะใช้รถตอนนี้เลยนะครับ เอ่อแต่เผอิญว่าผมเนี่ยอยู่ปทุมนะครับ แล้วผมเนี่ยจะขับรถจากปทุม มารับท่านที่รัชดา ท่านจะไปตรงแค่เซ็นทรัลลาดพร้าวอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะครับ การที่จะเรียกใช้แท็กซี่ไทยเนี่ย ท่านต้องจองไว้ก่อน ไม่ใช่ว่างานเยอะนะท่านนะ หมายความว่าผมอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ท่านนะครับ ผมไม่ได้อยู่ใกล้ท่าน ท่านอยากจะใช้เนี่ย ไม่ว่าไปไกลไม่ไกลผมไม่ได้ว่านะพี่พรุ่งนี้มารับผมได้ไหมพี่มารับ หนูได้ไหมตรงนั้นตรงนี้อ่าประมาณอยากให้จองไว้ประมาณสักสามวันนะครับ เพราะว่าแท็กซี่ไทยบางทีเนี่ย หรือสี่วันหรือห้าวันหรือเป็นเดือนก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีแท็กซี่ไทยเนี่ยเป็นคนขี้ลืมนะครับ เป็นอัลไซเมอร์เอาง่ายๆนั่นแหละทุกวันนี้นะครับเพราะอะไรเพราะกินเหล้าเยอะนะครับ <laughs> สมัยก่อนนะทุกวันนี้ไม่ไม่แล้วครับ ทุกวันนี้ก็ครั้งสองครั้งนะครับ ลืมนะครับ แต่ถ้าท่านนะ เออไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจะใช้แท็กซี่ไทยเนี่ยไม่ได้นะท่านนะ แล้วก็ลองดูการเดินทางระยะเวลาด้วยนะครับ คือ มีน้องคนหนึ่งนะครับ มีน้องคนหนึ่งนะครับ เออ อยู่มวกเหล็กนะครับ จะให้ผมไปรับที่มวกเหล็กสระบุรีไปส่งที่ อ่อนนุชนะครับแถวอ่อนนุชนะครับ เราก็ได้คุยราคากันเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายไม่ได้ไปไม่ได้ไปเพราะว่า อ่าผมบอกว่าผมขอเงินมัดจำก่อนครึ่งหนึ่งได้ไหม น้องก็บอกว่าเอ่อเงินยังไม่ออกนะครับ เงินยังไม่ออก พอเงินยังไม่ออกผมก็เลยบอกว่าเงินออก ค่อยโอนมาก็ได้นะครับ ค่อยโอนมาก็ได้ครึ่งหนึ่ง เขาก็ไม่ตอบอะไรเขาแค่ว่าอยากให้ผมไปรับแล้วก็ไปจ่ายเงินปลายทางนะครับ คือผมไม่ใช่ว่าจะเห็นแก่เงินนะครับ ไม่ใช่ว่ากลัวอะไรนะครับ คือผมเจอมาแล้วนะครับ เจอมาสองเคสแล้วแบบนี้เคสแรกก็คือ เอ่อสามทุ่มนะครับ ให้ผมไปรับที่หนองใหญ่นะครับ หลังตลาดบางแคนะครับ พอผมไปถึงที่แล้วก็ปิดเครื่องนี้ผมนะครับ ถ้าเราจะบอกว่าเออเอาเงินมาก่อนก็พูดว่าเออกลัวเราไม่ได้เงินหรือไงประมาณนั้น อย่างเคสที่สองก็ไปเจออยู่นู่นนะครับ เอ่อ ชลบุรีนะครับ ไปรับแถว ออกไปทางแกลงนั่นแหละนะครับ ว่าจะมาเอ่อ เข้ามาในกรุงเทพนี่แหละสองเคสนี้มันนานแล้วนะครับ ประมาณสามปีแล้วนะครับ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่ามัน เราจะหาทางแก้ยังไงกับกับอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นถ้าผู้โดยสารโทรมาผมก็ก็ก็จะบอกว่า เอ่อขอมัดจำก่อนได้ไหมครับเออไม่ใช่ว่าผมอยากได้เงินอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มันเป็นสินมัดใจกันนะครับ คนเราถ้าเราจะไปจริงใจเนี่ยนะครับ ก็ก็ก็โอนมาได้นะครับ เคสนั้นผมก็โดนนะครับ พอไปถึงก็ปิดเครื่องเหมือนเดิมนะครับ คือแท็กซี่ไทยนะครับ ท่านท่าน ที่ติดตามผมเนี่ยท่านน่าจะรู้ว่าผมเป็นคนนิสัยยังไงนะครับ ผมไม่เคยได้เอาเปรียบ ไม่เคยได้เปรียบผู้โดยสารหรอกนะครับ อย่างเช่นราคาพันหนึ่งอย่างเงี้ยผมก็ไปได้แปดร้อยผมก็ลดให้นะครับ ท่านขอมาดีๆก็ได้นะครับเออไม่จำเป็นต้องไปหลอกกันนะครับ แล้วทีนี้ปัจจุบันทุกวันนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าผมใช้ใช้ลักษณะแบบนี้ก็คือว่า ไปพันห้าอาจจะเอามัดจำมาก่อนห้าร้อยก็ได้นะครับ ขอ ขอให้พี่น้องผู้โดยสารเข้าใจตรงนี้ของแท็กซี่ไทยนะครับ ผมน่ะยินดีอยากใช้บริการท่านนะครับ มันไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากได้เงินนะครับนะนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆแท็กซี่นะครับ ผมก็ อยากให้หากินโดยสุจริตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายดำท่านก็เป็นสายบริการเหมือนกันกับผมนั่นแหละนะครับ ผม ยินดีเป็นเพื่อนกับท่านทุกทุกป้ายนั่นแหละนะครับ ต่างคนต่างทำมาหากินด้วยกันนะครับ บางท่านก็อาจจะไปคติกันอย่างนี้ผมผมไม่เคยคิดนะครับ ให้ใครหาเงินเก่งก็หาไปก็เท่านั้นแหละนะครับทำมาหากินเหมือนกันนะครับ จะถูกกฎหมายหรือไม่ถูกกฎหมายจะแอปไหนก็แอปไหนก็แล้วแต่นะครับ ขอแค่ว่าเราหากินเนี่ยไม่คดโกงผู้โดยสารก็พอนะครับ ประมาณนั้นนะครับสำหรับแท็กซี่ไทยนะครับ แต่คนอื่นผมไม่รู้นะครับ ว่าเขาหากินแบบไหนนะครับ แต่ถ้ามันเสียไปแล้วมันก็เสียไปหมดนั่นแหละครับว่าแท็กซี่มันก็เสียองค์กรไปหมดนั่นแหละ นะครับ แล้วก็นะบอกแล้วนะแอปแอปเนี่ยผมใช้สองแอปนะครับ ท่านแล้วก็มันมีโบ๊ทด้วยนะ ผมก็มีหลายท่านแนะนำผมมานะครับ ผมไม่ค่อยเก่งนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ ผมว่าผมใช้สองแอปนี่ก็โอเคแล้วนะครับ วันหนึ่งวันหนึ่งแท็กซี่ไทยก็หาเงินได้อยู่ในเกณฑ์ ผมเป็นคนขี้เกียจนะครับ อย่างเช่นผมออกรถมาตีห้านะท่านนะ บ่ายโมงผมก็เข้าบ้านแล้วก็ขับรถไม่เกินเก้าชั่วโมงอะครับ ไม่เกินเก้าชั่วโมง ถามว่าเรทรายได้มันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะ เออก็ประมาณพันห้านะครับพันห้า ขับแท็กซี่มิเตอร์ด้วยร่วมใช้แอปด้วยนะครับ ประมาณพันห้านะครับพันห้ายังไม่หักค่าอะไรนะถ้าหักแล้วผมก็เหลืออยู่สี่ห้าร้อยนั่นแหละนะครับ เป็นคนอย่างนี้นะครับ ถ้าคนขยันขยันเยอะๆ อย่างวิ่งสิบสี่สิบห้าชั่วสิบอ่าสิบห้าเอาสิบสองชั่วโมงเนาะไม่เกินสิบห้าชั่วโมงเงี้ย ก็น่าจะเหลือนะครับ ก็น่าจะเหลือ นะครับ ท่านมาขับแท็กซี่ท่านใหม่ๆมาขับแท็กซี่เนี่ยเอาแอปมาช่วยนะท่านนะ ผมแนะนำนะ ถ้าท่านไม่เอาแอปมาช่วยเนี่ย ท่านไม่ทันกินเขานะท่าน ท่านจะไปมัวแต่ใช้ระบบมิเตอร์ เพราะว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ท่านต้องตามให้ทันนะครับ ระบบโซเชียลนะครับ ถ้าท่านตามไม่ทันท่านเดินไปกดมิเตอร์ จะไปหาแต่ผู้โดยสาร รายทางมันก็ได้นะครับแต่มันน้อยนะท่านมันได้น้อยนะท่านนะ แล้วก็ผมแท็กซี่ไทยเนี่ยพูดแต่พูดแต่ความจริงนะครับไม่เคยคิดจะโกหกกับผู้โดยสารไม่เคยคิดโกหกกับ เอฟ ซี ไม่เคยคิดโกหกกับภคลนะครับมันไม่จำเป็นเลยครับที่จะไปโกหกท่านนะครับผมไม่ได้อะไรจากท่านเลยนะครับ นะแล้วก็โกหกไปก็มันก็เสียความรู้สึกกันเปล่าๆถ้าท่านมารู้ทีหลังนะครับ อะไรผมรู้ผมก็บอกว่ารู้อะไรผมไม่รู้ผมก็บอกว่าไม่รู้เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็จะเข้าบ้านแล้วผมมาซื้อของที่โลตัสแถวบ้านนี่แหละนะครับจะซื้อของไปใช้นะครับ นะเอาคร่าวๆก็คือผู้โดยสารกับภคลนะครับเกี่ยวกับการขับแท็กซี่ท่านอยากสอบถามอะไรต่างๆท่านก็คอมเมนต์มานะครับก็ขอโทษด้วยนะครับบางทีก็ อาจจะไม่ได้อ่านคลิปเอ้ยไม่ได้อ่านแชทของท่านนะครับเพราะว่า บางทีมาก็เหนื่อยๆอะไรอย่างนี้แหละครับก็ ลืมเลยบางทีเนี่ยลืมไปสองสามวันก็มาตอบแชทท่านนะครับผมก็กราบขอโทษท่านจริงๆนะครับผมไม่มีเจตนาที่จะไม่อ่านหรอกอ่านหมดนั่นแหละนะครับนะ เหนื่อยมากวันนี้ท่าน วันนี้ วันนี้ <laughs> วันนี้ไม่รู้มันเป็นรู้สึกเหนื่อยๆยังไงไม่รู้นะท่านนะเอ้า นะครับก็มาพูดคุยนะครับกับผู้โดยสารกับพี่น้องที่ขับแท็กซี่นะครับ บางเรื่องบางอย่างก็อาจจะไม่ได้ตอบนะครับ ท่านก็สอบถามมาหลายอย่างอยู่นะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับหาเงินดีไหมนะครับแล้วก็กับ พี่น้องผู้โดยสารที่เข้ามา สอบถามต่างๆนะครับกับแท็กซี่ไทยนะครับ เนี่ยผมก็มาดูก็มีใช้แอปกี่แอปนะครับแล้วก็ หาเงินดีไหมนะครับ เนาะส่วนมากก็จะมีแค่นี้นะครับ ก็โอเคนะท่านนะ สำหรับคลิปนี้แท็กซี่ไทยก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ มีอะไรก็ค่อยคอมเมนต์สอบถามมานะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ